ณวันนี้ค่ะนนโยบายของภาครัฐเนี่ยเขาก็ออกมาแบบชัดเจนนะคะว่า
ครับ
เขาจะอ่าแบบกระตุ้นเรื่องของอ่ารถ อี วี
อา
คิดเห็นด้วยนะคะพี่ที่
ครับ
อืม
เราจะทำเป็นภาพใหญ่ทั้งหมด
พลังงานสะอาดเนาะเออ
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ
พลังงานสะอาดลดมลพิษ ประหยัด
เอ่อมันก็สอดคล้องกันมาที่เมื่อสามปีที่แล้วที่เราไปเซ็นเอ่อ
ครับ
เอ็ม โอ ยู
อืม
ร่วมกับขอบยี่สิบหก
ครับ
ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าประเทศนะคะที่เราไปเอ่อเซ็น
อา
เอ็ม โอ ยู เรื่องของสิ่งแวดล้อม
ครับ
อ่าว่าเราจะลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซ
อืม
อื
ด์ก๊าซเรือนกระจกเนี่ยเท่าไหร่ของแต่ละประเทศและทุกประเทศเนี่ยสังเกตไหมคะพี่ว่าเขาเริ่มหันกลับมาใช้รถสาธารณะก่อนหรือรถ
อ ๆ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  ครับ
อืม
ส่วนบุคคลรถที่เป็นอ่าเออเป็นเป็นเป็นรถแบบบ้านอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาก็จะมาเริ่มใช้เป็นรถจีนนะพี่โอ้โหพี่เคยไปจีนไหมฮะ
อา ครับ เริ่มใช้ ครับ
ตอนเนี้ยค่ะพี่
เปลี่ยนไปเยอะมาก
รถเนี่ย โอ้ไม่ตกใจอะไรรู้ป่ะรถเก๋งสวยมาก
อืม
อืม
คันนึงไม่กี่บาทนะพี่แต่เป็นรถไฟฟ้าหมด
ครับ
อืม
อืม
แล้วสิ่งที่ได้คือได้ได้จริงๆนะพี่พอมันมันเงียบ
ครับ
จักรยานอ่ะพี่
ใช่
ไม่มีมอเตอร์ไซค์นะมันคือจักรยานไฟฟ้า
ไฟฟ้าหมด
แต่มันก็คือเป็นเป็นจักรยานแล้วเขาไปไหนอย่างเงี้ยเขาไปซื้อของซูเปอร์อย่างเงี้ยเขาก็เอาชาร์จไว้
อืม
อืม
เขาก็จ่ายเป็นแล้วแต่พี่ถ้าเกิดเราคิดว่าเราไปสองอาทิตย์เราก็ไม่ต้องอาจจะไม่ต้องจ่ายเนี่ย
ครับ อืม ๆ
คือคือคือกิ๊กมองที่ดูแบบตามทีวีหรือไปเองแล้วก็อยากจะอยากจะให้ประเทศของเราอะเป็นอย่างนั้นจริงๆอะค่ะพี่ก็คิดว่าถ้าเราร่วมมือร่วมใจกันนะคะว่าเออเราจะสร้างแล้วจะเปลี่ยนแปลงมันอะกิ๊กว่าไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้อะ
ครับ